เจ็ด ปรัชญาในการใช้ชีวิตของคนจีน หนึ่ง เรื่องด่วนพูดให้ช้าลง ผมบางทีก็พูดเร็วมาก เร็วและไม่รู้เรื่องด้วย สอง เรื่องใหญ่พูดให้ชัดถ้อยชัดคำ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่พูดชัดนะครับ แต่บางครั้งชัดเราแต่ไม่ชัดเขา หรือผู้ฟังอาจจะฟังแล้วมันไม่ชัด สาม เรื่องเล็กๆ พูดให้มีอารมณ์ขัน ผมก็คนหนึ่งที่ชอบพูดแล้วทำให้มีอารมณ์ขัน พูดไปบางครั้งก็ไม่ขำอะไรประมาณนี้ เขาเรียกว่ามุกฝืด สี่ เรื่องไม่มั่นใจบททวนแล้วค่อยพูดจริงๆครับผม เวลาเราไม่มั่นใจสิ่งไหนนี้ควรคิดก่อนตรองก่อน แต่บางครั้งเราคิดมากไปจนไม่ได้พูดสักที ก็มัวแต่หาข้อมูลจนไม่ได้เอ๊ะจริงหรือเปล่าใช่ไหมมันใช่หรืออะไรนะเราใช้ตรรกะมากเกินไปในการคิดหรือว่าทบทวน เพื่อนบอกว่าโหยตอบช้าจังอะไรประมาณนั้นนะห้าเรื่องที่ยังไม่เกิดอย่าพูดส่งเดชแหมคำนี้ก็เนาะสุดยอดเหมือนกันเพราะบางคนบางครั้งเราก็พูดส่งๆไปกันพูดไปเรื่อยอะไรประมาณนี้หกเรื่องที่ทำไม่ได้อย่าพูดมักง่ายเขาเรียกอะไรอะเรื่องนี้เขาเรียกว่าพูดไปพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหมือนคนที่สลับเดี๋ยวพูดเรื่องนี้ทีเดี๋ยวพูดเรื่องนั้นทีอะไรแบบเนี้ยผมก็คนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเจ็ดเรื่องให้ร้ายอย่าพูด ผมมาคนหนึ่งไม่ชอบพูดเรื่องให้ร้าย ชอบเล่าเรื่องดีๆ เพราะว่าสมองอ่ะมันจะจำแต่สิ่งดีๆ แล้วก็มันจะเครียดอะไรเราเวลาเราเทรนตาเราอ่ะเวลาเราพูดดีๆอ่ะตาเราก็จะมองแต่สิ่งดีๆเนาะแล้วเพื่อนๆล่ะครับผมชอบแบบไหนชอบข้อไหนมากที่สุด